วันนี้เสือมืด Poh Natthawut เคลียร์คิวด่วนพร้อมควงนางเอกในจอวนาลีมิวลักนารา มาร่วมระดมทุนช่วยผู้ประสบภัยทั้งประเทศญี่ปุ่นและพี่น้องชาวใต้ ที่ตลาดนัดดาราตึกมาลีนนท์กันตั้งแต่เช้าเลยค่ะ ท่ามกลางเหล่าแฟนๆละครที่หลั่งไหลกันมาอุดหนุนเสื้อละครสีเขียวสดใส พร้อมกับได้แจกลายเซ็นเป็นของแถม ซึ่งก็ทำเอาพี่ปอน้องมิวเซ็นกันมือเป็นระวิง ก่อนจะข้ามไปแจมกับวงดนตรีกลางตลาดของหนุ่มจ้อกิติพันธ์ซึ่งทั้งคู่มาโชว์ลูกคอเพลงวนาลีที่หาฟังที่ไหนไม่ได้ก่อนที่จะได้ชมละครกันเต็มๆในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านี้แล้วล่ะค่ะ
ผมสุดตัวเต็มที่ ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นงานอีกงานหนึ่งที่คนดูจะได้ดูงานผมและดูงานของน้องมิวและของทุกๆคนได้ดีแล้วก็สนุกสนานเพลิดเพลิน
12 เมษายนก็จะ on air แล้วนะคะ อย่าลืมดูกันนะคะ
โดยยอดรวมของการออกร้านและรับบริจาคช่วยผู้ประสบภัยของชาวตลาดนัดดารา 2 วันนี้ ก็ได้เป็นเงินกว่าแสนบาท และได้มอบรายได้ทั้งหมดให้กับครอบครัวข่าว 3 โดยมีพี่ยุทธเป็นผู้รับมอบไปเมื่อเย็นนี้ค่ะ
แสนกว่าบาท ไม่น่าเชื่อนะ เพื่อทั้งญี่ปุ่น แล้วก็ทั้งน้ำท่วม เพราะฉะนั้นก็ ถือว่าประสบความสำเร็จมากเท่าที่จำได้ที่เวลาตลาดนัดดารามาจัดกิจกรรมร่วมกับเวลาเราช่วยเหลืออะไรยังไงกับบัญชีของครอบครัวข่าวสามในครั้งนี้มากที่สุด เท่าที่เคยเห็นมา แล้วบรรยากาศก็คึกคักที่สุดด้วย
ก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เดินทางมาแฟนๆช่อง 3 คือเมื่อวานเนี่ยฝนก็ตกใช่ไหมคะทุกคนก็มาเพื่อที่จะมาร่วมกันบริจาคอย่างคิวก็ต้องบอกว่าคุณผู้ชมนี่ น้ำใจดีเยี่ยมจริง